นะครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเป็นพลังที่ขับเคลื่อนชีวิตเนาะเป็นพลังบวกให้กันและกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยนะครับผมก็ถ้าผมไม่มีทุกคนเนาะก็ กลับย้อนกลับไปเมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว ผมไม่มีทุกคน ผมก็คงไม่มีวันนี้เนาะ เราไม่สามารถ อยู่ได้เลยที่ที่เรา
พี่เชออย่าจิกกำมือ
<laughs> ที่เราไม่รู้ว่าเราจะมีคนรักอะไรอย่างเงี้ยพอวันนี้พอรู้ว่ามีคนที่รักเราในวันที่เราเหนื่อย ที่เราท้อหรือว่าแบบเออเรามองกลับไปเงี้ย ให้เรายอมที่จะไม่ไม่ไปต่อหรือไม่สู้ต่ออย่างเงี้ยแล้วคนที่รอเราอะเขารอ เพื่ออะไรผมคิดว่าการที่ผมได้มาอยู่ตรงเนี้ย และทำให้ทุกคนมีกำลังใจ ขับเคลื่อนในการใช้ชีวิตต่ออะไรเงี้ย มันก็เป็นก็ยังเป็น point หลักของผมอยู่ ชีวิตนี้มัน มันสั้นนะครับ อยากให้ยิ้มเยอะๆ มีความสุขเยอะๆ ใช่ อยากให้ happy กับทุกวัน ถึงจะเจอเรื่องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็อยากเป็นกำ